สวัสดีครับ ช่างแล็กนะครับ คลิปนี้นะครับยังอยู่ที่บอร์ด Inverter ประกอบนะครับตัวนี้รู้สึกว่าน่าจะเป็นบอร์ดคนไทยนะครับก็หัวใจหลักก็เหมือนเดิมนะ EGS 002 นะครับเราจะไม่พูดถึงตัวบอร์ดกันแล้วนะครับบอร์ดตัวนี้ผมเคยรีวิวลงในช่องแล้วนะครับใครอยากชมรีวิวบอร์ดตัวนี้ก็ไปหาชมได้ในช่องนะครับ ส่วนเจ้าตัวนี้นะครับลูกค้าส่งมานะครับแจ้งว่าอยู่ดีๆเครื่องก็บอร์ดก็ไม่ติดนะครับ แรกเริ่มนะครับลูกค้าแจ้งว่าสายขั้วลบขั้วลบอยู่ไหนขั้วลบอยู่นี่นะครับขั้วลบมันร้อน นะครับก็เลยถอดออกนะครับแล้วก็ต่อเข้าใหม่แล้วก็เงียบเลยนะครับลูกค้าแจ้งมาอย่างนี้นะครับแล้วก็แถมลูกค้าแจ้งมาอีกด้วยว่าน่าจะเสียไม่เยอะทีนี้เรามาดูกันนะครับว่ามันเสียเยอะไหมนะครับ เช็คเบื้องต้นนะครับต่อไฟต่ออะไรเข้านะครับเงียบสนิทนะครับไฟ status อะไรต่างๆไม่โชว์เลยนะครับ ก็เป็นที่ภาคจ่ายไฟเช็คไล่ไปนะครับ R ภาคจ่ายไฟนะครับ ตัวนี้เป็น R10 โอห์มนะครับ เป็น R10 โอห์มความต้านทานต่ำนะครับตัวนี้3วัตต์ทำหน้าที่ดึงไฟ48โวลต์นะครับโยงไปเข้าสู่ระบบ power supply ภาคจ่ายไฟต่างๆนะครับนะ R ตัวนี้ขาดนะครับ นะ R10 โอห์มขาดนะครับ ถ้าในมุมมองนะครับคนที่ ยังไม่ใช่ช่างจริงๆนะครับถ้า R ขาดก็เปลี่ยน R นะครับแต่นะครับถ้าคนที่เป็นช่างผมว่าส่วนมากนะครับเขาไม่ได้คิดอย่างนั้นนะครับนะถ้า R ขาดนะครับ R10 โอห์มขาดมันอยู่ดีๆมันไม่ขาดมันมีสาเหตุนะครับเราไล่ตามวงจรไปนะครับไล่ตามเส้นตามสายลายวงจรไปเรื่อยๆเช็คไปเรื่อยๆนะครับมันต้องมีสาเหตุที่มันขาดนะครับเช็คมาก็ปึ้งไปอีกตัวหนึ่งนะครับ IC Power Supply ตระกูล LM นะครับเสียหายไปอีก1จุดนะครับเราก็ต้องไล่เช็คไปอีกนะครับตัวนี้อยู่ดีๆนะครับมันเสียเองไหมนะครับมันเป็นไปได้แต่เราต้องไล่เช็คว่ามันจะมีสาเหตุทำให้มันเสียไหมนะครับเราก็ต้องไล่เช็คไปเรื่อยๆนะครับวิ่งเข้ามา7805นะครับตัวนี้เป็นอีก supply อีกตัวหนึ่งเสียไหมนะครับ R ขาด2ตัวนะครับ IC เจ๊งไปแล้วตัวหนึ่งตัวนี้รอดไหมนะครับก็ต้องไล่เช็ค นะครับ R ขาดไม่ใช่ว่าเปลี่ยน R ก็จบนะครับดูเองนะมันมีช็อตอีกอยู่นะครับ นะอาการลูกค้า recommend มาไม่น่าจะเป็นอะไรเยอะนะครับนะเริ่มเยอะแล้วเริ่มเยอะแล้วนะครับ นะ ก็นะตอนนี้ตรวจเช็คยังไม่เสร็จนะครับตรวจเช็คมาถึงจุดนี้นะมันก็ ผมไม่มี IC ภาคจ่ายไฟเบอร์นี้นะครับต้องรออะไรนะเครื่องนี้ต้องไปซื้ออะไรในตัวเมืองแต่ถ้า ในอำเภอในตัวเมืองไม่มีก็ต้องรอสั่งอะไรสักแป๊บหนึ่งนะครับตัวนี้ผมไม่ได้สำรองไว้นานๆใช้ทีนะเบอร์นี้นะครับ LM 2576 นะครับเป็น IC ภาคจ่ายไฟนะ ก็นะครับก็อยากจะบอกนะเพราะว่ามัน เราอาจจะเห็นว่าอาการมันเล็กนิดเดียวอยู่ดีๆก็เงียบดับไปเฉยๆนะครับเราอาจจะมองว่ามันเล็กๆน้อยๆนะครับแต่เอาเข้าจริงบางทีนะครับมันไม่เล็กไม่น้อยเลยนะครับตรวจสอบไปเรื่อยๆจุดเสียก็เพิ่มขึ้นมาเรื่อยๆเนี่ยเป็นกองแล้วนะครับ เพราะฉะนั้นนะก็เลยมาถ่ายคลิป ชี้แจงให้ลูกค้าดูนะครับเดี๋ยวตอนคิดค่าใช้จ่ายก็ ว่าเราคิดแพงอะไรแค่เปิดไม่ติดคิดตั้งหลายร้อยอะไรอย่างเงี้ยนะครับนะก็เลยอยากจะมาถ่ายคลิปให้ชมกันว่าสิ่งที่เราคิดว่ามันไม่มีอะไรนะครับที่จริงแล้วมันอาจจะมีอะไรก็ได้นะครับผมเชื่อว่าลูกค้าหลายๆคนที่ส่งงานซ่อมกับช่างไม่ว่าจะกับผมหรือกับช่างท่านอื่นนะครับก็รู้ รับรู้อยู่แล้วนะครับนะช่างแจ้งราคามาก็ไม่ได้แจ้งมาโอเวอร์อะไรก็รับได้นะครับนะลูกค้าส่วนมากก็เข้าใจช่างนะครับ แต่ลูกค้าบางคนอาจจะยังไม่เข้าใจมองว่าอ้าว แค่เปิดเครื่องไม่ติดทำไมแจ้งมาหลายร้อยจังนะครับมันเสียอะไรหรออะไรอย่างเงี้ยนะครับบางทีเนาะมันไม่ได้เสีย มันไม่ได้ง่ายเหมือนลูกค้ามองนะครับถ้ามันง่ายอย่างนั้นนะครับเดี๋ยวลูกค้าซื้ออะไรไปซ่อมเองกันเลย นะครับมันไม่ได้ง่ายอย่างนั้นอย่างบางทีนะครับภาคจ่ายไฟเห็นว่ามีอะไร เล็กๆน้อยๆแค่นี้นะครับเห็นว่า IC ตัวหนึ่งเปลี่ยนก็น่าจะหายนะครับถ้าต้นเหตุที่ทำให้ IC มันช็อตยังไม่เคลียร์นะครับยังแก้ปลายเหตุยังแก้ต้นเหตุไม่ได้ต่อให้เปลี่ยน IC ไปเป็นร้อยตัวมันก็ใช้งานไม่ได้นะครับเพราะฉะนั้นสายช่างนะครับ มันจะไม่ได้ แบบอาการมานะครับจับเปลี่ยนอะไรได้เลยมันจะไม่ใช่อย่างนั้นนะครับสายช่างนะครับช่างทุกคนจะต้อง ตรวจเช็คจุดต่างๆนะครับกว่าจะเปลี่ยนอะไรได้นะครับกว่าจะใส่ตัวใหม่เข้าได้นะครับก็ต้องไล่เช็คหาต้นเหตุซะก่อนว่ามันมีอะไรช็อตอยู่ไหมนะครับโดยเฉพาะชุด power supply ชุดจ่ายไฟถ้าชุดจ่ายไฟช็อตนะครับต้นเหตุมันต้องมีนะครับนะมันจะไม่มีควันนะถ้ามันไม่มีไฟเพราะฉะนั้นเราก็ต้องหาไฟให้เจอหาต้นเหตุให้เจอนะครับนะมันก็ถึงได้เป็นต้นทุนเรื่องเวลาเรื่องราคาซ่อมก็ต้องบวกเข้าไปอะไรอย่างนี้นะครับนะถ้าคิดแค่ค่าอะไรนะครับตัวนี้เราว่าไม่น่าจะเกิน30 บาท นะครับถ้าให้ผมคิดแค่30 บาทบวกค่าแรง50 บาทผมก็ นะครับนะผมจะไปตัดอ้อยดีกว่านะถ้าอย่างนั้นนะครับเพราะฉะนั้นก็ต้องเข้าใจเรื่องราคากันด้วยมันไม่ใช่แค่เรื่องค่าอะไหล่นะครับมันตรวจเช็คยากกว่าจะเปลี่ยนได้นะครับนะครับเห็นใจช่างหน่อยนะอันนี้ลูกค้าก็ไม่ได้ว่าอะไรนะแค่อยากจะมาอธิบายให้ฟังกันก่อนผมยังไม่แจ้งราคาลูกค้าด้วยซ้ำนะบอร์ดนี้นะครับแต่ลูกค้าเกริ่นมาแล้วว่ามันไม่เสียเยอะก็เลยอยากจะมาให้ดูว่ามันเยอะไหมก็ดูกันเอาเองนะครับนะมันมีจุดเสียอยู่นะครับไม่ใช่จะท่องคาถานโมสามจบเป่าพวดทีเดียวหายมันไม่ใช่นะครับนะพี่น้องโอเคเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ